ใครค้าขายอยู่เอ่ยแนะนำค่ะสำหรับกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวนะคะโดยเฉพาะคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธไม่ว่าพุธกลางวันหรือกลางคืนนะคะวันพฤหัสวันศุกร์และวันอาทิตย์นะคะแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวโดยเฉพาะใครที่ค้าขายนะคะยิ่งถ้าเป็นค้าขายเกี่ยวกับอาหารนะคะจะดีมากๆขออนุญาตให้ดูประมาณนี้เลยนะคะใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงด้วยนะคะกระเป๋าสตางค์จะมีให้ครบจบในใบเดียวค่ะพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านหนุนเงินก้อนใหญ่เงินหลักล้านหลายคนก็อยากมีโอกาสมีช่องทางของเงินก้อนใหญ่เงินหลักล้านเข้ามาใช่ไหมคะพุทธคุณของยันเศรษฐีค่ะเสริมการเงินโชคลาภณเมตตาค้าขายต้องใช้ณเมตตาด้วยนะคะยันนำโชคนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาติดติดขัดขัดนะคะเพราะยันนี้จะนำพาแต่ความโชคดีมาให้ติดขัดในเรื่องของพื้นดวงเรื่องของฐานบุญหรือแม้กระทั่งใครที่มีปัญหาเรื่องปีชงนะคะยันพลังตัวเลข สี่ สอง แปด เก้า หก สาม เก้า ห้า หลายคนก็นิยมใช้นะคะใช้และเฮงใช้และปังมารีวิวเยอะมากๆนะคะกระเป๋าสตางค์ประโยชน์ใช้สอยก็ครบนะคะใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับมีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญได้มีช่องใส่บัตรด้านข้างสองข้างและมีช่องสำหรับใส่เอกสารได้ด้วยนะคะถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะสายคล้องถอดเก็บได้ด้วยนะคะโทนสีนี้ใช้ได้ค่ะทั้งผู้ชายและผู้หญิงกระเป๋าสตางค์จะมีความยาวเจ็ดนิ้วครึ่งโลโก้เครื่องรางดึงดูดเงินครบจบในใบเดียวค่ะหางซิปก็จะมีชุดคุณเลขนะคะด้านละเก้าตัวหนุนการเงินที่มาจากโชคลาภและการเงินที่มาจากณเมตตาใครชื่นชอบกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวบ้างเอ่ยจัดได้เลยนะคะ